สิ่งที่เฮา ว่าง่ายๆซะว่าเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิต เราเกิดมาทุกคนนี้ เราได้รับความทุกข์โดยทั่วหน้ากันพอสมควร บ่แม่นธรรมดานะ บางคนเจ็บป่วยจนเอาชีวิตเกือบจะไม่รอด เจ็บป่วยหลาย ชีวิตนี่เป็นอยู่ยาก รักษาให้มันอยู่นี่มันรักษายากยาก มันลำบากลำบน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าการเกิดนี้เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ และความตายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ทั้งสิ้นเห็นบ่ปรารถนาสิ่งใดๆไม่ได้สิ่งนั้นตามความปรารถนา เป็นทุกข์ทั้งหมด อันนี้คือพวกเฮาทั้งหลายสุดท้ายผิดหวังกันทั้งโลก ผิดหวังแนวใดติบ่อยากพลัดพรากจากกันต้องพลัดพรากจากกัน อย่างในธรรมุเทศ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงที่เมืองทุลโกธิกะนิคมนะ <coughs> พระองค์ทรงแสดงว่าโลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องสละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป เห็นบ่ สุดท้ายพวกเฮาทั้งหลาย บ่ได้เอาหยังไปนำจักหน่อย มาสู่โลกนี้ก็บ่เอาหยังมานำ บ่มีผู้ใดขนครัวมานำใด ออกจากท้องแม่มานั่นน่ะบ่มีอีหยัง ย่างก็บ่เป็นปากก็บ่เป็น ออกมาแต่โตโคโล เงินบาทหนึ่งก็บ่เอามานำ อีหยังก็บ่เอามานำมาแต่โตอีหลี เห็นบ่ อันนี้คือ เฮาควรคิด ในเมื่อเรามาเราไม่ได้เอาอะไรมานะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาได้นี่เป็นสมบัติกลางของโลกทั้งหมด บ่แม่นของเฮาใด อย่าไปว่าอีหยังก็มีแต่ของข่อยเบิด ผู้ใดสู้ก็บ่ได้ มีแต่ของฉัน มีแต่ของผมจังสินะ คือชาวโลกประกาศกันคู่มื้อนี่ มีแต่ของข่อยเบิด อีหยังก็มีแต่ของข่อย เห็นบ่ สุดท้าย สมบัติกลางของโลกย่อมไม่ติดตัวของบุคคลไปสู่สัมปรายภพ ทิ่มไว้เบื้องหลังเบิด คันเมียตายก็ทิ่มผัวไว้ทางหลังเบิด ผัวตายก็ทิ่มเมียไว้อยู่ในโลกนี้ แม้แต่ร่างกายของเราแท้ๆต้องทับถมไว้ในแผ่นดินนี้ทั้งหมด บ่ได้เอาไปนำใด กระดูกหน่อยนึงก็บ่เอาไปฝากไว้วัดเบิด เอาหยังไปละบัดนี้ เฮาสิเอาหยัง ส่วนหลานหลานไปนำแม่ใหญ่ในเด้อบัดแม่ใหญ่ตาย มันสิไปนำบ่ล่ะ ปานนั้นว่าหลานข่อย หลานข่อย ข่อยหนีจากมันบ่ได้ดอก ข่อยฆ่าหลาน <laughs> ว่าซั่นบางคน สิไปปฏิบัติธรรมนะเพิ่นโอ้ยยากหลาน เพ้นห่วงหลานนะ เมื่อหนึ่งมาเอาลืออำนาจเนี่ยนะ ยายหนึ่งเพิ่นมาจากเมืองอุบล เราเลยว่าแล้วก็คนไข้เติบได้ตระกูลแม่เราเลยว่าหลวงพ่อว่าท่าน ข้าน้อยเราหลดมาแต่เมืองอุบล จะว่าเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่บ่อนหันบ่อนนี่ก็อยากไปอยากไปแต่ไปบ่ได้ข้าน้อยเพิ่นมันฆ่าหยังแล้วยาย ฆ่าหลาน เอ้า มันสิฆ่าปานนั้นอยู่บ่ยายก็ไปแน่ก็ได้ตัวว่าซั่นปล่อยหลานไว้ก็ได้ตัวผู้อื่นเบิ่งท่า จักมันเป็นจั่งใดห่วงหลานแต่สิไปจำศีลอยู่วัดก็ยังเห็นแต่หน้าหลานว่าซั่น เล่าว่า ข้าน้อยเราบ่อยากหนีจากหลานเลยเพิ่นว่า หลานไปไสก็ห่วงข้าน้อยมานี่ยังห่วงหลานอยู่เพิ่นว่า ก็เลยว่ายายว่าซั่น เฮามีหยังต้องคิดไว้ได้เพราะว่าโลกเฮาจะต้องพลัดพรากจากกันแน่นอนยาย สาธุสาธุใหญ่ผู้ขาพบใหญ่ผู้ขาพ่อเพิ่นว่า เอาว่าแม่นสิเข้าใจนำธรรมะเว้าเพิ่นฟัง บอกว่าสิได้จากหลานอยู่ยายว่าซั่น สาธุอย่าให้ผู้ขาพ่อยังว่าอยู่ เบิ่งแน่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คนไม่ค่อยพิจารณาธรรมนั้น ย่อมหลงงมง่ายจังสิ เจ้าของเกิดมาบ่เห็นจูงหลานมานำแม่ ลองคิดเบิ่งว่าเจ้าของตายหลานมันสิไปนำบ่ และหลานมันสิตายบ่เจ้าของสิตายจากหลานบ่ก็น่าสิคิด อันนี้ถ้าจะพูดเหมือนหลวงพ่อพุทธทาส เหมือนหลวงพ่อปัญญานันทะ เพราะความโง่แท้ๆว่าหลวงพ่อเพิ่นว่า อาตมาบ่ได้ว่านะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ จิตมันโง่ มันก็เลยหลงยึดหลงติดพิลึกกึกกือเว้าภาษาบ้านเฮาซะเนาะมันจึงถึงใจว่าซั่นหลงทีบหลงแดนว่านี่แม่เห็นบ่ บัดตายแล้วเขาเจ้าก็หามเขาก็ลงบ่ได้เอาหลานเขานำจักหน่อยโตดโซดโตดโซดบ่อยากเข้าวัดอาตมาก็บ่ค่อยเงิดปานใดเด้คุมื้อนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คันผู้ใดว่าไปโลดเจ้าอย่าเข้าวัดข่อยบ่ไปดอก ข่อยบ่ไปวัดข่อยยังมีอยู่มีกินหลายกว่าเจ้าพันว่าบางคนโอ๊ยก็บ่เงิดดอกบัดสุดท้ายก็แห่เข้าวัดคือเก่าเขาหามเขาดอกบัดสุดท้าย เขาสิหามเขาเอาดอก แล้วก็ให้ผู้นั้นจูงเขา ตายแล้วจังให้จูง มันจังบ่ยากบ่ดื้อบ่ปาก จูงเขาแม่นก็เสย ผู้ละหอดมือมันผู้ละมันสิได้ <laughs> มันบ่ยากดอก ก็สิได้หามเขาเอาหั่นแหละแผนกหั่นแล้วบัดสุดท้ายก็ฝากหลวงปู่แน่เด้อกระดูกเล่า บ่ม่อมหลวงปู่ดอก บ่ม่อมวัดดอก เพิ่นบ่เฮ็ดไว้หม่องเฮือนนั่นนะอาตมาก็เงิดอยู่คนเฮ็ดเฮือนเป็นหยังบ่เฮ็ดหม่องใส่กระดูกเจ้าของไว้แน่ เอามาสร้างกำแพง 2-3 พัน เฮ็ดใส่เสาไว้ว่านี่แม่เฮ็ด โกนๆไว้ใส่กระดูกเจ้าของ บัดเฮือนหลังละ 4-5 แสนหลังละล้าน2 ล้านบ่มีหม่องไว้กระดูกเจ้าของเลยบัดสุดท้ายเป็นคนอนาถาไม่มีที่พึ่ง บ่มีเฮือนบ่มีซ่านอยู่เอาไปฝากไว้ตามกำแพงวัดน่าสังเวชสลดใจ แม่นบ่ เป็นตะเงิดคนเลย เห็นอยู่จังสี่ก็ยังว่ากูของกูของกูอยู่บ่เซาจักเทื่อ สิไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ค่าเบิด บัดสุดท้ายบัดหาเพิ่น แก่เข้าคักๆแหละหลาน <coughs> ลูกใส่บ่ได้แหละเจ้าไปวัดซะเด้อเจ้า เขาว่า ข่อยบ่ให้เจ้ายากนำดอกหลานก็ดีมันดื้อแล้ว พุ่นน่ะ บัดถ้าพ่อกับแม่ละใส่บ่ได้แล้วจังว่าข่อยสิเอาหลานเมื่อดอก ผู้เป็นยาเป็นยายเป็นตา <laughs> เป็นปู่ ก็เลยกำพร้าหลานซะ คือฮอดหลาน <laughs> เฮ็ดโจโล อยู่ มันเห็นหลายนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่ได้ลูกมาใหม่ๆเลี้ยงให้ข่อยแน่ว่าซั่น ข่อยยาก บัดถ้ามันใหญ่พอสิได้ใส่แล้วข่อยสิเอามันไปเข้าโรงเรียนพุ่นดอกเจ้าจังบ่ยากหลาย ว่าซั่น ฮู้จักความบ่กระดอกกระเดืออันผู้ลูกก็ดี พอสิได้ย้อนตักน้ำให้กินแน่มันก็พอได้แล้ว ข่อยสิเอาไปเข้าโรงเรียนพุ่นดอกพันว่า ก็เลยเฮ็ดจมปมอยู่บัดนี้ แต่ว่าทั้งพี่คือสิบ่มีคือทั้งพุ่นปานใดดอก อันนี้ของจริงมันฟัง เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เฮาฮู้แล้วว่าโลกเป็นอยู่จังซี่ บัดสุดท้ายก็ฝากหลวงปู่ไว้เบิดบ่ได้ไปหม่องอื่นจักหน่อย อาตมาละเงิดยังว่า แต่ปานนั้นยังบ่อยากเข้าวัดยังไปจมให้หลวงปู่อีกบางคนนั่นนะปู่นี่จังซั่นปู่จังซี่หลวงพี่แนวหั่นแนวนี้ว่าให้พระเสยอยู่บัดถ้าใจขาดปุ๊บแล้วฟ้าวมาหาพระ จักนบจักไหว บัดอยู่ธรรมดาธรรมดาเราบ่ขึ้นฮอดพระก็มี ย่างไปย่างมาว่ามันสิ ตำไล่ผู้ใดดีนี่คู่มื้อนี่แม่คนบ่จักฮอดพระ อาตมาได้หลีกเอาเด้ไปหันไปนี่แม่ บัดถ้าพ่อเพิ่นตายปุ๊บโอ้ยว่าแม่นค้านมาบาดนี้ไปให้บุญอีพ่อแน่ว่าซั่น คันพระบ่ไปก็ว่าพระเล่นโตเครียดนิมนต์ยากแต่พระนี่แม่เพิ่นว่าบัดยามอยู่ดีมีแฮงฮอดบ่ขึ้นฮอดพระ อันนั้นล่ะมันอยากเป็นจังซั่นนะบางคนนั่นนะ แต่ว่าก็บ่หม่อมพระคือเก่าแล้วบัดสุดท้ายเนาะ อันนี้เว้าปันพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฟังญาติโยมทั้งหลายฟังความจริงมันเป็นจังใดก็ไขควรติต้องพิจารณาเอา เพราะนั้น คุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงเด้อ ที่พวกเฮาทั้งหลายประพฤติปฏิบัติอยู่นี่นั่นอันนี้เป็นที่พึ่งของเฮาอย่างแท้จริงนอกนั้นพึ่งชั่วคราวโลกมนุษย์เรานี้ก็มาแวะ ซื่อๆได้คันได้อยู่ก็เป็นกระดูก <laughs> คันฝังก็สิพอได้ฝากไว้อยู่ในโลกนี่อยู่บ่ไปใส่มาใส่ดอกมันเป็นสมบัติกลางของโลก <coughs> เฮามาเอาอยู่ในโลกนี่เบิด <coughs> มาโตอยู่ในท้องแม่ ออกมาแล้วก็โตวันโตคืนอยู่ในโลกแล้วก็ฝากอยู่ในโลกนี้บ่ได้เอาไปนำดอกตายแล้วก็ดีแขวเล่มหนึ่งก็บ่ไปนำเงินบาทหนึ่งก็บ่ไปนำใส่ปากไว้ก็ไปเขี่ยเอา บางหลวงปู่มรณภาพอยู่วัด เพิ่นเป็นร้อยโทเพิ่นมาบวช แล้วเราเป็นมะโรคมะเร็งมรณภาพก็เลยพระทานเพลิงศพให้เพิ่น ลูกหลานเพิ่นก็ เอาเงินใส่บอนหั่นบอนนี่นะเวลาใส่หีบแล้วนะข้าน้อยอยากเอาใส่ให้หลวงปู่ได้บ่เพิ่นว่า เอ้าบ่เป็นหยังก็อยากให้หลวงปู่ก็ดีว่าซั่นแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นบ่เอาดอกเด้อว่าซั่นว่า แต่ว่ามันเป็นไปเป็นนี่ข้าน้อยเอาให้เพิ่นจักหน่อยเพิ่นว่า เอาใส่บอนหั่นบอนนี่ใส่บังตาวังหูวังจมูกวังปาก เพิ่นใส่ไหมใส่มือใส่ตีนใส่แข้งใส่ขาไล่ไปเบิดไปพระทานเพิ่งศพแล้วลูกหลานเพิ่นหอม ล้อมเบิด บ่แม่นเคลียร์เก็บดูกปานใดมันเคลียร์เอาเงิน อาตมาแห่งเป็นผู้ซ่อม เว้ากันแล้วบัดนี้เจ้าได้หน่อยข่อยได้หลาย หลวงปู่บ่ฮักข่อยเนาะ เจ้าลดพ่อเอาพ่อเอาข่อยแล้วบ่ได้แสดงหลวงปู่เพิ่นสั่งข่อย ยังไปตีเพิ่นเพิ่นมรณภาพเลยแหม เพิ่นเศร้าสั่งคนแล้วอย่าไปเว้าในหันโยมไว้ว่า มันเป็นบาปเพิ่นเศร้าปากเศร้าเว้าแล้ว ฮู้จักความนี่ไปหาเว้าให้เพิ่น <laughs> มันเป็นแนวนั้นนะสรุปแล้วนะ เราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งหรอก ชั่วคราวเท่านั้นเองไม่นานเราก็จากไป แม้แต่บ้านเราเรือนเราก็เหมือนกันรถเราก็เหมือนกัน พึ่งได้ชั่วคราว พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างประเสริฐ เนอ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้เป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐ คันผู้ใดมีพระรัตนตรัยไว้ในใจแล้ว สิเป็นพระก็ตามเป็นญาติเป็นโยมก็ตามเย็น อยู่ตลอดเวลาบาปบ่แทรก เห็นบ่ บัดนี้พวกเขามหากรรมฐาน คันเฮามีกรรมฐานอยู่ในใจอันนั้นคือธรรมะเราปฏิบัติอย่างเฮาเห็นปั๊บเห็นหนอเห็นหนอนึกมาที่ตา ถ้าได้ยินก็ได้ยินหนอได้ยินหนอนึกมาที่หู ถ้าได้กลิ่นกลิ่นหนอกลิ่นหนอก็นึกมาที่จมูกเห็นบ่ ถ้ารับรสอะไรในทางลิ้นก็รสหนอรสหนอ กายเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ถูกหนอถูกหนอ ใจที่ธรรมอารมณ์เกิดนี่คิดหนอคิดหนอหรือโกรธหนอโกรธหนอพอใจหนอไม่พอใจหนอ เราภาวนาอยู่อย่างนี้ถ้าผู้ใดมีสติสัมปชัญญะปฏิบัติอยู่อย่างนี้บาปไม่แทรกเลย บุญเกิดตลอดเวลายืนก็ได้บุญนั่งก็ได้บุญนอนก็ได้บุญ เดินก็ได้บุญเข้าห้องน้ำห้องส้วมถ่ายหนักถ่ายเบาได้บุญทั้งหมด อันนี้เรียกว่าบุญในภาคภาวนา เพราะฉะนั้นขอฝากญาติโยมทั้งหลายไว้ว่าการที่เราภาวนานี้ เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตเด้อ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ก็เหมือนกันญาติโยมก็เหมือนกัน เราเดินจงกรมเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภพชาติของเรานั้นสั้นเข้าตามลำดับ เดินจงกรมก้าวหนึ่งถ้ามีสติสัมปชัญญะจริงๆตัดภพตัดชาติได้9 ชาติ 6 ชาตินะโมเมนต์ธรรมดาเนี่ย ถ้ามีสติจริงๆนะ ขวาย่างหนอ ตัดภพตัดชาติได้ตั้ง6ชาติ ในเมื่อเราเดินจงกรมกลับไปกลับมากลับไปกลับมาภพชาติของเราก็สั้นเข้าตามลำดับ บาปไม่แทรกบุญทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเจริญขึ้นจิตใจของเราก็ผ่องใส เห็นบ่ จิตใจของเราก็เพียบพร้อมไปด้วยบุญด้วยกุศล เฮามีบุญมีกุศลเป็นที่เพิ่งทางจิตทางใจเอิบอิ่มอยู่ตลอดเวลา หน้าบ่บูดบ่งอ ผู้ใดหน้าบูดนั้นบาปเกิด ผู้ใดเครียดให้กันกับผู้นั้นบาปเกิด คนมีบุญนี่บ่เครียด อิ่มอยู่ตลอดนี่เห็นบ่ ขณะปฏิบัติอยู่อย่างสี่ภพชาติมันสั้นเข้า โอกาสที่เราจะเกิด สังสารวัฏของเราแทนที่มันจะยืดยาวออกไปมันก็สั้นเข้าตามลำดับแต่ถ้าว่าเรา ปฏิบัติเรื่อยไปที่เดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาด้วยความภาคเพียรพยายามตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนแล้ว ให้ซ้อมเบิงมันจะสงบไปตอนท้องพองหรือท้องยุบ พยายามจือให้มันได้จำให้มันได้ เวลาท้องของเราพองขึ้นยุบลงนี่มันเป็นมีภาวะอย่างไร เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นมีบ้างไหมแน่นเข้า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 มีบ้างไหม หรือบางครั้งมันเบาสบายสบายแล้วก็เบาลงเข้าเบาเข้าเบาเข้าลักษณะอย่างนี้ปรากฏไหม หรือถ้าว่าเวลาเรานอนเนี่ยนะเราดูที่ปลายจมูกก็ได้หรือดูที่ท้องพองยุบก็ได้เวลานอนนะพองหนอยุบหนอเวลานอน เราก็สังเกตไปมันจะหลับเวลาไหน อันนี้คือหลักปฏิบัติสั้นๆเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตของเรา ขณะว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติจังสี่และกระทำความเข้าใจจังสี่ได้แล้วได้หลักปฏิบัติอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างนี้แล้วพยายามสังเกตเรื่อยไปตามลำดับ ในเมื่อเราสังเกตไปปฏิบัติไปมีสติสัมปชัญญะในที่สุด สามารถจำสภาวะธรรมได้ว่าง่ายๆว่าสมมติว่าเขานั่งภาวนาสิพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ สภาวะมันเร็วขึ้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 นดับวูบลงไปอย่างแรงพอดับวูบลงไปนี้เราสามารถจำได้ชัดเจนว่ามันดับไปตอนท้องพองหรือท้องยุบ จำได้ชัดเจนแจ่มแจ้ง คันผู้ใดได้ภาวนาจังสี่ภาวนาจังสี่แล้วก็ภาวะตัวนี้เกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจนแจ่มแจ้งจริงๆมันตูมเข้าถึงหัวใจว่าสันเถาะกิเลสสิขาดผวดลงทันทีคันผู้ใดจื้อได้เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะภพชาติของเรานั้นที่นับไม่ถ้วนนะเหลือเพียง7ชาติเฮาสิเกิดตายอีกเพียง7ชาติเท่านั้นหนึ่ง เห็นบ่เฮาบ่ต้องเกิดตาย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 เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไปอันนี้คือ สิ่งที่พวกเฮาทั้งหลายควรทำความเข้าใจไว้เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ในคัมภีร์นั้นว่า คันผู้ใดฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งเราจะต้องไปชดใช้กรรมนั้นถูกเขาฆ่า500ชาติ พ่อใหญ่ เฮาฆ่ากบตัวหนึ่งที่ถือเขาฆ่าเฮา500ชาติ บัดนี้ถามเบิ่งกบบ่จักโต กุ้งบ่จักโตหอยบ่จักหน่วย เขียดบ่จักโต จักกะจันแมงอีเด้หวกเบิดหลายปานใด แมงกะซ้อนแมง จีโปม แมงแข้งแมงเอียงต่างๆนั่นนะ กลัวเลี้ยงลูกหลานใหญ่นะบางคนนี่นับบ่ค่วย โอกาสที่เราจะต้องตกนรกนั่นมันมีหลายอยู่ เห็นบ่ โอกาสที่เราจะตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายและกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานให้เขาข่าเฮาอยู่บ่อยๆนั่นนะ มันยังมีโอกาสมากอยู่เพราะฉะนั้นฝากขอนี่ก็เศร้าดอก คันผู้ใดเข้าใจอย่างซี่แล้วอย่าประมาทพุทธเจ้าว่า เราให้ทานรักษาศีลนี้ก็ดีดีคนละระดับ การแก้ไขปัญหาชีวิตยังไม่ถาวร แต่ถ้าว่าเราเจริญวิปัสสนาภาวนาเหมือนครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนอยู่นี่ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์คันผู้ใดจำสภาวะธรรมได้เทื่อเดียวเท่านั้นแหละจำได้ชัดเจนว่ามันดับไปตรงไหนมันสงบไปเวลาไหนตอนท้องพองหรือท้องยุบจำได้ชัดเจนอีหลี อบายภูมิทั้งสี่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานปิดอย่างสนิทเลยคือการกระพวกเฮ้ามีศีลประตูคุกปิดอย่างสนิทเฮ้าบ่มีโอกาสเข้าคุก เห็นบ่ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาเนี่ยจนสามารถจำสภาวะธรรมได้ดังที่กล่าวมานี้มันหลับตอนใดปีก่อนอาตมาก็มาถามอยู่พากันจือได้หรือบ่ คันจือบ่ทันได้ล่ะอย่าเฝ้าเผลอเด้อ อย่าเฝ้าเผลอต้องจือได้อย่านอนซื่อๆพยายามนอนมีสติมันสิหลับตอนใดซ้อม คันซ้อมท้องพองท้องยุบบ่คักมันนอนน่ะนะซ้อมมึงปลายจมูกมันสิหลับยามลมเข้าหรือลมออกคันจือได้ปั๊บบาดเดียวเท่านั้นล่ะเทื่อเดียวเท่านั้นบาปกรรมที่เราสร้างมาทั้งหมดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ตามหรืออย่างอื่นๆก็ตามจะไม่สามารถนำจิตใจของเราไปสู่ภพภูมิที่ต่ำได้เลย ว่าง่ายๆว่าไม่ไปตกนรกไม่ไปเป็นสัตว์นรก ไม่ไปเกิดเป็นกำเนิดแห่งเปรตอสุรกายไม่ไปเกิดเป็นกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉาน อบายภูมิสี่ประการนี้ดับสนิทเพราะคุณธรรมอันนี้เกิดขึ้นในใจ อันนี้คือแนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหาชีวิตของเราให้เป็นไปด้วยความสงบร่มเย็น คันผู้ใดบ่ประพฤติปฏิบัติจังซี่โอกาสสิลงนรกมีหลายอยู่เด้อ อย่าพากันเผลอไหนคันตกนรกแล้วโอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้เปรตก็ดีอสุรกายก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีเพราะฉะนั้นมื้อนี้ได้ปรารภมาเกี่ยวกับเรื่องของโลกทุกคนเกิดมาในโลกนี้ย่อมผิดหวัง ผิดหวังบ่ผิดหวังพากันคิดเอา สมปรารถนาแนวใดแน่ อยากงามก็มีแต่ขี้ บ่อยากเฒ่าก็แฮงเฒ่า บ่อยากเจ็บก็นั่งอยู่ก็เจ็บนอนอยู่ก็เจ็บ บ่อยากป่วยก็ป่วยบ่อยากเฒ่าก็เฒ่าบ่อยากพลัดพรากจากกันก็ต้องพลัดพรากจากกัน อยากรวยก็บ่รวยจักเทื่อมีแต่เป็นหนี้ แม่นอยู่บ่ หนี้เงินล้านหนี้ธ.ก.ส.หนี้สารพัดหนี้ แถวพุ่นดอก <laughs> มันโพด มีแต่ผู้เอามาให้ยืม แผนกยืมเวลายืมยิ้ม เวลาสิใส่นี่นา หิวคิ้วขมวด บัดยามได้เงินมาอยากได้ซื้อเหล้าซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้อย่ามใดเบิดย่ามหั่น กินเหล้าก็เบิดไป บัดสิจ่ายเขาคืนบัดนี้ บ่ม่มเข่าอยู่ในเหล้า ตะลุตนศาสตร์ เห็นบ่ผิดหวังทั้งสิ้นโลกของเฮาเนี่ยมันเป็นอยู่จังซี่ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องถิ่มศีลถิ่มธรรมบ่ได้ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ ศีลธรรมนี้นำโลกให้สงบร่มเย็น ศีลธรรมนั่น คนที่อยู่ในโลกนี่ความสงบร่มเย็นได้เพราะธรรมปฏิบัติเราเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนานี่แหละมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาปัญญาเกิดจากการเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนานี้เป็นปัญญาขั้นละเอียด เรียกว่าภาวนามยปัญญา เราฟังนี้เป็นสุตามยปัญญาเราคิดเป็นจินตามยปัญญา ส่วนเราภาวนาเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนากำหนดมีสติทุกอิริยาบถนั่นแหละ เป็นภาวนามยปัญญา ในเมื่อปัญญาโผล่ขึ้นที่จิตที่ใจของเราแล้ว จิตใจของเรามันจึงจะผ่องใสสะอาด จึงจะมองเห็นสัจธรรมในโลกนี้เป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย เป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย เป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงเพราะเกิดมาแล้วมีแต่จะแก่เจ็บป่วยตายทั้งสิ้นเกิดมาไม่มีอะไรมาไปก็ไม่ได้เอาอะไรไป เป็นชีวิตที่ว่างเปล่าถ้าไม่สร้างคุณงามความดีทีนี้ในเมื่อเราทราบปัญหาของชีวิตทุกชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสให้เจริญวิปัสสนาภาวนา นอกจากการให้ทานรักษาศีลแล้ว อย่าลืมหลักภาวนา คือเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาพยายามสังเกตดูท้องพองท้องยุบมันจะสงบไปเวลาไหน หรือเวลานอนมันจะหลับไปเวลาไหนพยายามจำให้มันได้ถ้าจำได้ถึง4ครั้ง4ครั้ง ชีวิตนั้นถือว่าไม่มีปัญหาแม้แต่นิด เป็นชีวิตมีแต่ความสงบเย็นโดยส่วนเดียว ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจะไม่ปรากฏขึ้นในจิตในใจของบุคคลผู้นั้นเด็ดขาด เพราะอะไร ปัญหาของชีวิตหมดสิ้นไปเพราะทำลายเหตุคือตัวกิเลสทั้งสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ปรารภมา ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็ขอยุติ